สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรา ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวัง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดถึงคนรักขอให้คนรักกลับมาเร็วๆนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง วันที่ 15 สิงหาคม ดวงความรักภายในเดือนมกราคม 2565 ของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรมาเราจะมาดูกัน ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยมันจบไปแล้วใช่ไหมมันจบแบบว่าไม่อยากให้จบเลยแต่มันก็ต้องจบอะ จบแบบเงียบๆต่างฝ่ายต่างถอยเพราะว่ามันมีมือที่3เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ แล้วเป็นช่วงที่พีคที่สุดเลย เพื่อนๆก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆแล้วเขาก็ มีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเหมือนกันน่ะ แล้วก็มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องจบลงไปอะ จบแบบจุกๆเจ็บๆ แล้วก็การงานของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะต้องไปนู่นไปนี่คือเพื่อนๆจะต้องขยันออกไป หาลูกค้าหรือไม่ก็ ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยการงานของเพื่อนๆจะต้องไม่ได้หยุดอยู่กับที่ต้องไปดีลงานกับที่นู่นที่นี่ถ้าเป็นบริษัทหรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะต้องบินไปติดต่อลูกค้าหรือไม่ก็ดีลกับชาวต่างชาติต่างศาสนากับเราก็ได้ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยมันมีเรื่องบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆอ่ะมีมือที่3ที่4เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อหน่ายจังเลยว่ะต้องเคลียร์กันอยู่อย่างเงี้ยเคลียร์แล้วเคลียร์อีกอ้าวพอมีปัญหาเข้ามาก็มาเคลียร์กันใหม่ คือมาเริ่มต้นเคลียร์กันใหม่เริ่มต้นเคลียร์กันใหม่แบบมันวนๆอยู่อย่างเงี้ยจนบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนกันนะเว้ยเคลียร์แล้วเคลียร์อีกงานก็ต้องทำความรักก็ปวดหัว ก็เลยต้องตัดจบกันไปกับความรักความสัมพันธ์ ส่วนเรื่องราวความรักของเพื่อนๆภายในเดือนมกราคม 2565 จะเป็นอย่างไรดูเหมือนว่าเพื่อนๆกับเขาเนี่ยจะมีความห่างไกลซึ่งกันและกันแล้วก็มีความแตกต่างซึ่งกันและกันใช่ไหมตอนนี้เพื่อนๆกับเขาอ่ะมีการงอนกันแล้วก็ไม่มองหน้ากันแต่ว่ามีการแอบส่องกัน <laughs> แล้วก็ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆหรือไม่ตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะมีคนรักคู่รักอยู่แล้ว มันจะมีความหวานชื่นซึ่งกันและกันแล้วก็รู้สึกถูกโฉลกถูกตาต้องตาต้องใจกัน สำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตแล้ว ดูเหมือนว่าเพื่อนๆก็จะชอบเขาด้วยนะเพราะว่ามันถูกอกถูกใจซึ่งกันและกัน ประมาณกลางๆเดือนเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งจาก step แรกก็จะพัฒนามาเป็นแบบ energy ที่เป็นแบบสดใสน่ารักน่ารักแล้วพอกลางๆเดือนเรามองว่าความรักของเพื่อนๆมันจะเริ่มมีปัญหา แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างเงียบดูลาดเลาซึ่งกันและกันเก็บข้อมูลซึ่งกันและกันแล้ว มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างดูว่า คนของเราจะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่เขาก็ จับจ้องมองดูเพื่อนๆเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะทำอะไรคือต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันไม่รู้ว่ามีอะไรเข้ามาในชีวิตใครเข้ามาใน อาจจะไปเจอบุคคลที่สามหรือว่าใครเข้ามาในชีวิตที่มันไม่น่าไว้วางใจหรือเปล่าก็เลยทำให้มีการหวาดระแวงแล้วก็ระวังจนถึงขั้น ต้องสติ๊กซึ่งกันและกันแล้วก็ เพื่อนๆก็จะต้องแก้ปัญหาที่มันหนักอกหนักใจอ่ะมันมีปัญหาเรื่องราวเข้ามาทำให้เพื่อนๆจะต้องแบบ ถึงขั้นทะเลาะกันแบบรุนแรงเลยก็ได้นะแต่ว่าการแก้ปัญหา ถ้าเกิดเราใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงมันก็จะจบด้วยวิธีรุนแรงเหมือนกันก็ต่างฝ่ายต่างเจ็บแบบเจ็บสาหัสแต่ถ้าเกิดเราแบบยอมได้ก็ยอม ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะให้มีการเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาไปต่อแต่ว่ามันไป ต่อไม่ได้อะมันต้องจบอะเพราะว่ามันเหนื่อยเกินไปกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะมีความกุ้มอกกุ้มใจกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็เครียดจัดบางท่านบางรายนี่เครียดใจสั่นปวดตาเลยก็ได้นะ แล้วก็ความรักเนี่ยมันมีการ แล้วก็ความรักทำให้กลายเป็นความวิตกกังวล ระวังจนถึงขั้นระแวงแล้วก็สติ๊กเขามากเกินไปแล้วมันก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างอึดอัดแบบ รำคาญเบื่อหน่ายความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบแบบไม่สวยแล้วก็จบแบบ จบแบบเจ็บอะสรุปแล้วสถานการณ์โดยรวม มันยังไม่ค่อยดีนักอะมันจะมีเรื่องไม่สบายใจ กลุ้มอกกลุ้มใจหนักอกหนักใจ มันมีความวิตกกังวลเข้ามาแทนที่ เรามองว่าคนของเพื่อนๆ สมมุติว่าถ้าเกิดคบกันเป็นแฟนแล้ว หรือไม่ก็คนรักเก่าอะไรเงี้ย คนของคุณน่ะเป็นคนที่ชอบคิดมาก แล้วก็ คือบางทีอะเรื่องมันน่าจะจบไปได้แล้วอะแต่เขาก็ไม่จบอะเขาไม่ยอมจบก็แบบยังรื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บยังทำให้เราทะเลาะกันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดเรื่องราว ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แล้วเมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจเราก็ไม่อยากจะอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยเครียด แบบ หรือไม่ก็อาจจะตื่นขึ้นมากินยาแก้ปวดหัวก็ได้ หรือไม่ก็ตื่นขึ้นมาแบบร้องไห้เสียใจว่าเฮ้ยทำไมว่ามันเจ็บปวดขนาดนี้วะอะไรเงี้ย บางท่านบางรายนี่ ถึงขั้นแบบ เจ็บขนาดนี้ก็แยกๆกันอยู่เถอะ หรือไม่ก็ ต่างฝ่ายต่างไปเถอะ อย่าทนทุกข์ทรมานกันอยู่แบบนี้เลยอะไรอย่างนี้ เราอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคะไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเปิดอ่านให้ใหม่ เดี๋ยวดวงมันก็เปลี่ยนแล้ว ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่าว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป มาดูพลังงานที่ดีๆกัน มันไม่สมหวังมันไม่ดีก็ทิ้งมันไป เดี๋ยวความรักเนี่ยที่ดีๆ คนที่เขาเห็นคุณค่าเรา มันจะเข้ามาหาเราเองค่ะ ว้าว เห็นไหมเราบอกแล้วมารับพลังงานดีๆกัน คือ เรื่องราวความรักของเพื่อนๆเนี่ยมันมีมือที่3เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆจริงๆทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าหูยทำไมจะต้องมามีอุปสรรคขวางกั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของฉันครั้งนี้ด้วย เราจะตีได้2กรณีก็คือเพื่อนๆน่ะจะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เริ่มต้นกันใหม่ แบบอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไป อีกกรณีหนึ่งก็คือไม่เอาแล้วกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี เพื่อนๆก็จะให้โอกาสตัวเอง แล้วก็เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราดีกว่า แล้วก็อยากจะบอกว่า เดี๋ยวชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยมันจะสดใสร่าเริงมีความสุข สนุกสนาน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆ จะมีแสงสว่างนำทางให้เราได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะถูกแสงพระอาทิตย์เนี่ยกลบแล้วก็ทำลายล้างมันออกไป แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาแทนที่ รวมถึงคนรักเก่าถ้าเกิดมันไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องออกไปจากชีวิตเรา แล้วคนใหม่ๆจะเข้ามาดูแลรักษาบาดแผลหัวใจให้กับเพื่อนๆเอง มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ มันเป็นฟรีวิวของเพื่อนๆเลย แล้วก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมไม่ใช่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป แล้วเมนเจอร์บอกว่าตอนนี้เพื่อนๆน่ะอยากจะมองตาแล้วก็ซึ้งใจกับคนที่เพื่อนๆถามถึงจังเลย คือเพื่อนๆน่ะโหยหาความรักความโรแมนติก จากเขาคนนั้นน่ะ ซึ่งมันไม่ได้รับการโรแมนติกกันนานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนๆกำลังเสพติดกับความรักความหลังครั้งเก่าอ่ะมันฝังใจเพื่อนๆอยู่ แล้วเมนเจอร์บอกว่าเลิกคิดถึงได้แล้ว เอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์หรือว่าแวดล้อมของเพื่อนๆ หรือไม่กระทั่งรวมถึงความรักของเพื่อนๆตอนนี้มันมีปัญหา มันมีบุคคลที่3เข้ามา ทั้งไพ่แนะนำแล้วก็โรแมนเจอร์บอกตรงกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเลย แล้วก็ขอให้เพื่อนๆสังเกตการณ์ให้ดีๆกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะมีสัญญาณเตือนในเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะอาจจะเกิดเรื่องราวที่แบบว่าเราไม่อยากให้เกิดอ่ะ ความรักความสัมพันธ์มัน มีคนเข้ามาในชีวิตอ่ะทำให้เราจะต้องว้าวุ่นใจอ่ะ ก็ดูสัญญาณเตือนให้ดีๆนะคะ เรามีสื่อมีเซนส์แล้วก็มีคนกระซิบบอกอยู่แล้ว แล้วไอ้พวกที่มัน สอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาบอกเองแหละว่า คนของเราอะทำอะไรที่ไหนยังไงมันทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดหัวใจได้เลยทีเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องรับไว้อะว่า คนของเราเนี่ยไปแอบมีใจให้ใครหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆให้เพื่อนๆเนี่ยเซฟตัวเองก่อนเลยนะคะ แล้วก็อยากให้พูดจากันแบบ ประนีประนอมกันไปก่อนพูดจากันให้เป็นดีๆอ่ะอย่าไปใส่อารมณ์ใส่กันถ้าเกิดใส่อารมณ์ใส่กันเดี๋ยวมันก็ จะต้องถึงขั้นทะเลาะกันแบบรุนแรง แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยต้องการคู่รักคนรักใหม่หรือว่าต้องการ คู่รักที่เป็นโซเบตจริงๆอ่ะให้อ้อนวอนอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย เพราะเขารอให้พรเพื่อนๆอยู่แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งถ้าเกิดกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่มันก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ เพื่อนๆค่ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะถ้าเกิดเครียดซีเรียสนี่รีบทิ้งมันไปเลยแล้วก็คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ฟังเพื่อความสนุกสนานฟังขำๆนะคะส่วนท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีตรงนี้ชอบอยากให้เกิดขึ้นจริง ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงสำหรับชีวิตของเพื่อนๆในแนวทางที่ดีๆนะคะส่วนที่มันไม่ดีนี่ขอให้มาลายหายไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอย่างแนะนำว่าพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆตอนนี้มันดีมากเลย มันแจ่มใส มันชัดเจน แล้วก็โดดเด่นมาก แล้วก็เขาอยากบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆใช้ความอุตสาหะ ความเพียรพยายาม แล้วก็ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะประสบความสำเร็จเอง แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับการอุปถัมภ์อาจจะเป็นพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนเพื่อนๆอยู่ หรือไม่ก็จะมีคน มาให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนเพื่อนๆอ่ะมาเปรมาอะไรอย่างนี้นะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม ย้ำนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่า พลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ได้เรื่องเลย ทิ้งมันไปนะคะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ฟังขำๆฟัง ตลกตลกไปนะคะ ส่วนท่านใดถ้าขำไม่ออกก็ทิ้งมันไปเลย ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส ถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีชอบแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นจริง สำหรับชีวิตของเพื่อนๆก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงๆสำหรับชีวิตของเพื่อนๆโดยเร็ววันนี้นะคะ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย ประสบความสำเร็จความสมหวังโดยเร็ววันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกคำแนะนำขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆ กดเป็นสมาชิกของช่อง channel น้อยๆของเรา ขอขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง potpourri tarot ด้วยนะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กด สำหรับวันนี้ขอจบคลิปการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ